สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายสี่ดวงค่ะ จุดสำคัญก็คือมีดาวที่ทยอยเป็นเกษตรกัน ในคลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารก่อน ความเป็นเกษตรนะคะในทางโหราศาสตร์ ถือว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็มีอานิสงส์ที่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอะไร ระยะเวลาในการให้ผลนะคะ เราก็จะเน้นหลักๆที่ดาวสองดวงนี้เช่นกัน จะถือว่าเป็นช่วงนาทีทอง หรือว่ามีตัวช่วยเข้ามาผ่อนจากหนักให้เป็นเบาก็ได้ และพอนะคะ เอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศี ก็จะออกมาเป็นภาพอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้แหละค่ะ สำหรับลัคนาราศีกันย์นะคะ จุดเด่นของพวกคุณตอนนี้จะอยู่ที่ภพสุภะ จะไม่ไปเท้าความกันมากนะคะ ว่าคุณผ่านเรื่องอะไรกันมา แต่ละคนนะคะ ที่ผ่านภพมรณะไป ก็ย่อมที่จะต้องมีเรื่องหนักหน่วงกันมาพอสมควร คลิปนี้นะคะ จะเป็นบทสรุปของวัฏจักรการเปลี่ยนแปลง เป็นโค้งสุดท้ายของการที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่ง เพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง บางคนคุณอาจจะเห็นภาพเห็นผลไปแล้ว และถ้ายังมีอะไรที่ยังค้างค้างยังชั่งใจหรือว่ายังลังเลอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้ข้อสรุปกันค่ะ ดาวศุกร์นะคะมีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเกษตรอยู่สองตำแหน่ง ตำแหน่งนี้แล้วก็ภพกดุมภะ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนถ่ายบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะไม่ใช่กับทุกเรื่องหรอกค่ะ อันไหนเรื่องอะไรที่มันจะต้องใช้เวลาก็ต้องประคับประคองกันไป รวมไปถึงนะคะ ทิศทางของเรื่องของการเงิน รายได้ผลตอบแทน ก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นตามไปด้วย แต่คุณก็ต้องใจเย็นๆ ความพิเศษมันอยู่ตรงที่นะคะ มีดาวเข้ามากลุ่มร่วมด้วยนี่แหละค่ะ รวมแล้วนะคะ ห้าดวงนี้ถือว่าไม่ธรรมดา แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วย จะส่งผลไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน และอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆไม่แพ้กัน นั่นก็คือภพมรณะ ดาวอังคารนะคะกลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรเช่นกัน จะเป็น สี่สิบ วันนะคะสำหรับใครบางคนที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง เพื่อว่าเป็นการผลักดันตัวเองนะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าในบรรดานะคะมาตรฐานดาวที่พวกคุณมักได้ยินกัน เกษตรนี่ถือว่าสูงสุดแล้วค่ะ สำหรับสองภพเรือนนี้นะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว ก่อนอื่นนะคะเราจะให้คุณเห็นภาพรวมแบบกว้างๆกันก่อนค่ะว่า ถ้าเปรียบดาวห้าดวงนี้นะคะเป็นคน มาดูกันว่าใครมาดีมาร้าย จุดที่คุณอาจจะสะดุดติดขัดได้บ้างนะคะอยู่ที่ดาวอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแทนที่มาจากภพเรือนที่เสีย นั่นคือภพวินาศ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายนะคะการเดินทางไกลด้วยก็ได้ในจังหวะนี้ ส่วนในด้านที่เขาส่งเสริมนะคะถ้าว่าบังเอิญคุณกำลังศึกษาเรียนรู้อะไรที่มีความซับซ้อน ช่วงนี้คุณจะเรียนรู้ได้เร็วค่ะ ให้คุณทราบหลักเกณฑ์ตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะคะ อีกทั้งนะคะดาวอังคารก็เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของลาภผลที่อาจจะต้องแลกกับการสูญเสีย หรือว่าต้องแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งบางอย่าง เราจะค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์ค่ะ เริ่มจากดาวประจำราศีของพวกคุณก่อนเลยนะคะ ดาวพุธ จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้แค่ช่วงสั้นๆค่ะ ถึงวันที่สิบมิถุนายน ถือว่าเป็นดาวนะคะที่สร้างความสับสนในการตีความพอสมควรค่ะ เขาย้ายขยับราศีเร็วนะคะ ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ไม่ถึงเดือนค่ะ ดีก็จะดีแค่ช่วงสั้นๆ เสียก็เสียแค่ช่วงสั้นๆ บางทีนะคะยังจับทางอะไรไม่ได้เลยค่ะย้ายกันอีกแล้วนะคะ คุณลองสังเกตตัวเองตามไปด้วยก็ได้นะคะว่าหลายๆอย่างนะคะช่วงนี้มันจะผ่านไปไวมาไว เรื่องเก่าจบไปก็มีเรื่องใหม่เข้ามาแทน แต่ว่าถือว่ามีบทบาทที่สำคัญค่ะ เพราะว่าการขับเคลื่อนของพวกคุณนะคะมีดาวดวงนี้เป็นตัวนำ แล้วก็เป็นตัวแทนที่มาจากภพกัมมะ อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อดาวออกมาจากภพมรณะ ก็เหมือนเป็นการฟื้นคืนชีพนั่นแหละค่ะ จากที่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองกันได้มากนัก หลายๆอย่างนะคะทำได้แค่ประคับประคอง มาถึงตอนนี้นะคะก็น่าที่จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งขึ้นกันได้บ้าง หรืออย่างน้อยก็มีกำลังใจที่ดีขึ้น ในตำแหน่งนี้นะคะส่งเสริมคุณในเรื่องของธาตุก็จริงค่ะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ในตำแหน่งของธาตุดินส่งเสริมกัน แต่ว่ามีดาวนะคะที่ห้อมล้อมคุณอยู่ตอนนี้ถึงสี่ดวง ก็ย่อมที่จะต้องมีความอึดอัดกับสังคมคนรอบข้างอยู่ได้บ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีทั้งดีแล้วก็เสียปะปนกันไป มาถึงตอนนี้นะคะ คุณก็น่าที่จะปล่อยวางแล้วก็ทำใจยอมรับอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะ คุณจะหลีกเลี่ยงหรือว่าจะฝืนได้บ้างไม่ได้บ้าง อันนั้นเป็นเรื่องปกติ ภพมรณะเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ค่อยๆนะคะ ผ่อนแล้วก็ดึงจังหวะของตัวเองให้ช้าลง ความซับซ้อนแล้วก็หนักเบาในชีวิตของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ บางคนผ่านไปได้ง่ายๆ บางคนอาจจะต้องใช้เวลา แต่เดี๋ยวนะคะ พอตั้งหลักกันได้แล้วก็จะกลับมาขับเคลื่อนตัวเองกันได้ดีขึ้น ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ คุณจะกลับมาขับเคลื่อนตัวเองได้ดีก็คือหลังวันที่สิบมิถุนายนเป็นต้นไป ตรงนี้นะคะ คุณจะได้รับอานิสงส์ที่ดีส่วนหนึ่งจากเจ้าของภพเรือนที่เขาเป็นเกษตร บทสรุปของพวกคุณที่แท้จริงนะคะ จะอยู่ที่ดาวอังคารค่ะ เพราะว่าเขาทิ้งท้ายอยู่ที่ภพมรณะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ เราจะค่อยๆไล่จากดาวที่เขาเริ่มส่งผลก่อน ไปต่อกันที่ดาวอาทิตย์ค่ะ เป็นตัวแทนที่มาจากภพวินาศนะคะ ความหมายของดาวดวงนี้นะคะ จะให้ผลได้ทั้งในด้านที่เป็นบวกแล้วก็ลบ ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ ในทางโหราศาสตร์นะคะ จะเชื่อมโยงไปถึงการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง การซุ่มทำการมีความลับ คุณมีความลับกับคนอื่น หรือว่าคนอื่นมีความลับกับคุณก็ได้ ในที่นี้นะคะ ก็อาจจะมีการดีลงานหรือว่าการทำอะไรลับๆอยู่เบื้องหลัง หรือว่านะคะมีการช่วยเหลือสนับสนุนกันก็ทำแบบไม่เปิดเผย การเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีความซับซ้อนก็ได้ค่ะ เช่นถ้าว่าเป็นการค้นคว้างานวิจัยนะคะ คนที่อยู่ในสายงานนี้ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะค้นพบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาโดยบังเอิญ หรือว่าถ้าเป็นการศึกษาเรียนรู้ทักษะอะไรที่มีความซับซ้อน เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ยาก ช่วงนี้คุณก็จะเรียนรู้กันได้ไว ไปเกี่ยวข้องกับความห่างเหินก็ได้ค่ะ บางคนก็อาจจะมีลาภผลจากการเดินทาง ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไกลนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปกัน อีกทั้งนะคะ ยังหมายถึงศัตรูที่ไม่เปิดเผย ซึ่งเข้ามาได้ทั้งในรูปแบบของคนหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่แฝงอยู่ ในตำแหน่งนี้นะคะ ถ้ามีโรคที่ตรวจหาสาเหตุได้ยากก็จะตรวจพบเจอค่ะ ก่อนที่จะลุกลาม สามารถที่จะระงับยับยั้งได้ก่อนที่จะบานปลาย หรือว่าได้ยาดีเจอหมอเก่ง ตรงนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีของดาวเจ้าเรือนที่เขาเป็นเกษตรนะคะ อีกทั้งเรื่องของความยุติธรรม หากคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ตรงนี้สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องค่ะ คุณสามารถใช้ให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเองได้ เช่นว่าตัดสินใจออกมาจากสภาพแวดล้อมหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ส่งเสริม ซึ่งหลักเกณฑ์นี้นะคะใช้ได้กับทุกเรื่องค่ะ ทั้งอาชีพการงานและก็ความรักความสัมพันธ์ เมื่อคุณพาตัวเองออกมานะคะ ก็เหมือนให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม และโดยเฉพาะนะคะในพื้นฐานของตำแหน่งนี้ ก็มีทั้งพฤหัสแล้วก็มฤตยู ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางหลักๆอยู่แล้วนะคะว่า คุณย่อมมีโอกาสที่จะมีวิถีชีวิตบางแง่มุมที่ต่างไปจากเดิม เช่นว่าหากใครนะคะ คุณมีแผนที่จะย้ายถิ่นฐาน คุณก็มีโอกาสที่จะได้ไป ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานหรือว่าศึกษาเรียนต่อ แค่ว่านะคะจะส่งผลในช่วงไหนภายในหนึ่งปีต่อจากนี้ มีโอกาสที่คุณจะมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าคู่หุ้นส่วนใหม่ๆค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน บางคนก็อาจจะพบรักทางไกลนะคะ คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่านะคะถ้าที่ผ่านมาครอบครัวไหนคุณมีคนเจ็บป่วยไม่สบายก็มีโอกาสที่จะหายนะคะหรือว่าหนักก็จะกลายเป็นเบา นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่จะให้คุณเห็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนความหมายอื่นๆนะคะทั่วไปก็เช่นว่าบางคนอาจจะมีความสนใจที่เกี่ยวกับของเก่าโบราณค่ะ หรือว่ามีความสนใจที่เกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับสายมูนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความเลื่อมใสศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าได้เดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือช่วงนี้ก็อาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะสำหรับบางคน ทุกอย่างนะคะที่คุณจะต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอำนาจก็จะค่อยๆมีทิศทางที่ดีขึ้น หรืออย่างน้อยนะคะปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลาย และเมื่อดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนย้ายมาเป็นเกษตร มีผลแล้วนะคะแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปถึงสิบสี่มิถุนายนโดยประมาณ ส่งผลนะคะไปถึงภพกระดุมพระที่เกี่ยวกับรายได้ผลตอบแทนช่องทางการมีรายได้ส่วนหนึ่งบอกไปแล้วนะคะว่าจะมีลาภผลจากแดนไกลแค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน แล้วก็เช่นกันค่ะเมื่อดาวนะคะออกจากภพเรือนที่เสียค่าใช้จ่ายของคุณก็น่าที่จะลดลงได้บ้างกว่าช่วงก่อนหน้านี้ เรื่องของการเงินก็แบบนี้แหละค่ะจะมีช่วงหนักช่วงเบา มาถึงตอนนี้ก็เหมือนกับว่าคุณน่าจะได้พักหายใจหายคอกันได้บ้าง อะไรที่มันจำเป็นจะต้องเสียนะคะก็เหมือนว่าได้ถูกจ่ายออกไปแล้ว ภพเรือนนี้นะคะเป็นภพเรือนของความเจริญก้าวหน้าค่ะผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ดาวเข้ามาได้จังหวะนะคะที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายเป็นการสนับสนุนผลักดันจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง อะไรที่คุณมีความหวังตั้งใจหรือว่าคาดหวังเอาไว้ แต่ทั้งนี้นะคะฟังให้ดีนะคะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกินไปกว่าวาสนาในพื้นดวงกำเนิดที่คุณควรจะได้ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตามนั้นค่ะ ที่บอกแบบนี้นะคะก็เพราะว่าบางคนยังไม่เจอในสิ่งที่ถูกโฉลกกับพื้นดวงของตัวเอง ถ้าก่อนหน้านี้ไปพยายามผิดที่พยายามผิดเรื่องมาถึงช่วงนี้ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ในบรรดาพวกคุณนะคะก็ย่อมที่จะต้องมีทั้งสองรูปแบบ คือนะคะเปิดทางให้คุณได้ทำในสิ่งที่ทำอยู่แล้วให้มีความราบรื่นสะดวกมากขึ้น กับสองก็คือเจอสิ่งที่ใช่เจอสิ่งที่เหมาะกับพื้นดวงของตัวเอง เช่นว่าถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่ก็จะมีความคืบหน้าเข้ามาค่ะ ถือว่านะคะเป็นจุดตั้งต้นที่ดีสำหรับการริเริ่มอะไรใหม่ๆสำหรับบางคน ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะคะในบางแง่มุมมันควรที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะอานิสงส์ที่ดีของภพเรือนนี้มีค่อนข้างหลากหลายความหมายค่ะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนบทบาทหน้าที่การงาน หรือว่าได้ไปทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำมาก่อน ตรงนี้นะคะเป็นผลมาจากดาวเสาร์ด้วยส่วนหนึ่ง ที่มีโอกาสที่คุณจะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆได้เสมอ ตราบใดที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบง่ายๆหรอกค่ะ ก็จะต้องทำในสิ่งที่ยังไม่ถนัดแล้วก็ต้องฝ่าฟันไป ต้องอาศัยความอดทน การตีความของเรานะคะ พยายามให้คุณมองให้รอบด้าน พิจารณาทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าแต่จะไปมองแต่เพียงดาวที่อยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเดียวนะคะ เพราะถ้าอย่างนั้นชีวิตก็คงไม่มีที่ติหรอกค่ะ บางคนนะคะ คุณได้สืบทอดวิชาหรือว่ารับช่วงต่อกิจการของครอบครัว เพราะว่ามีโอกาสที่บางคนคุณจะได้ลาภผลจากทรัพย์สินมรดก สามารถที่จะเอาไปต่อยอดหรือว่าทำให้งอกเงยจากเดิม หรือว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ความวุ่นวายต่างๆ หลายๆอย่างในบ้านก็อาจจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น อีกทั้งนะคะ บางคนก็อาจจะมีแผนที่จะทำอะไรไปถึงช่วงปลายปีแล้วด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าภพสุภานี้นะคะ เป็นการนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่มีความเจริญรุ่งเรือง ทุกความคิดแล้วก็ทุกการกระทำของคุณ จะน้อมนำไปในทางที่ทำให้ตัวเองดีกว่าช่วงที่ผ่านมา จะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ทั้งนั้นค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน อีกทั้งนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้หรือว่าศึกษาเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น จะเป็นหลักสูตรระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ได้ และทุกๆการเรียนรู้ของคุณก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดีนะคะ ได้เรียนรู้กับคนที่เขารู้จริง และอะไรนะคะที่เป็นความกดดันที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางสถานะนะคะ ถ้าไม่จบหรือว่าห่างเหินกันไปก็เหมือนเป็นการพักรบชั่วคราว เหตุผลนะคะก็เพราะว่าดาวศุกร์เขาเป็นเกษตรแค่ชั่วคราวค่ะ แต่ว่าดาวที่เป็นอุปสรรคตัวจริงของคุณนะคะ แล้วก็จะอยู่ตลอดไปจนถึงสิ้นปีนั่นก็คือพระราหูที่เล็งลัคนา ถึงแม้ว่าคุณจะมีผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ แต่ก็อาจจะช่วยกันไปกระทบกระทั่งกันไปนั่นแหละค่ะ และดาวเสาร์ก็คืออุปสรรคที่เกี่ยวกับบริวาร คนที่อยู่ในความดูแลของคุณ ก็อาจจะมีเรื่องให้คุณได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกันได้บ้างเป็นระยะระยะเช่นกัน ดีนะคะ ตรงที่ดาวพฤหัสเขามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้แล้วส่วนหนึ่ง แต่ปัญหาบางอย่าง ถ้าคุณสังเกตดีๆ มันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ แค่ว่าจากหนักก็จะเป็นเบา หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ สำหรับความเป็นเกษตรในตำแหน่งนี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีมีมากกว่าเสียแน่นอน มาถึงตรงจุดนี้นะคะ คงไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากละค่ะ สำหรับลัคนาราศีกันย์ คุณผ่านภพมรณะไปได้นี่ก็ถือว่ามีภูมิต้านทานที่สูงขึ้นกันทุกคนนะคะ หลังจากนี้มองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ ทำทุกอย่างไปตามจังหวะและก็โอกาสที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ และก็ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวคุณให้ถูกต้อง ว่าควรเร่งรีบกับอะไรและก็ควรปล่อยวางกับเรื่องอะไร ซึ่งดาวที่เป็นเกษตรสองดวงพร้อมกันนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆค่ะ เวลาที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ต้องรู้สึกรับรู้ได้ แค่ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณแต่ละคนด้วย และโดยเฉพาะนะคะ ในภพเรือนนี้ก็มีดาวที่ให้อานิสงส์ที่ดีส่งเสริมดาวศุกร์ไม่น้อย สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมีวิถีชีวิตบางแง่มุมต่างไปจากเดิม ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และก็ไม่ใช่ว่าดาวดวงไหนจะดลบันดาลให้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกที่จะกระทำแล้วก็ตัดสินใจ และอุปสรรคก็ย่อมที่จะต้องมีเข้ามาอยู่ได้บ้างนะคะ แต่ว่าในด้านที่ดาวเป็นเกษตรไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้ จริงอยู่นะคะว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนชีวิตของเราจะถูกกำหนดมาจากบุญและกรรมที่ทำมาจากอดีต แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับปัจจุบันนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็กำหนดทิศทางชีวิตของตัวคุณเอง เราขออวยพรให้นะคะว่าหลายๆอย่าง เปิดทางนะคะให้คุณเลือกถูกคิดถูก แล้วก็พบสิ่งที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะคะ อย่าให้ความสำคัญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางค่ะ ถ้ามีความตั้งใจกับสิ่งใดแล้วนะคะ ก็ขอให้จดจ่อกับความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายของคุณไว้ เพราะว่ามีอยู่เหตุผลเดียวนะคะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงนี้ นั่นก็คือถ้าทักษาจรของดาวศุกร์หรือว่าดาวอังคารใครเป็นกาลกินี คุณความดีบางอย่างที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และดาวต่อไปนะคะ ที่จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรปิดท้ายสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือดาวอังคาร เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะ ภพมรณะแล้วก็ภพสหัชชะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าจะเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนไปจนถึงสิบสองกรกฎาคม ประมาณสี่สิบวันค่ะ แล้วก็เด่นเป็นสง่านะคะ อยู่ดวงเดียว ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบัง และก็เป็นตำแหน่งของแม่ธาตุไฟค่ะ การให้ผลนะคะจะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน จะเป็น สี่สิบ วันของการสะสางและก็คลี่คลาย อะไรที่ยังค้างค้างไม่ได้ข้อสรุป จะปิดจบที่ดาวดวงนี้แหละค่ะ สำหรับภพมรณะนะคะ ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของการคัดกรองผู้คนในช่วงนี้ คนเก่าไป คนใหม่มา เป็นโค้งสุดท้ายของวัฏจักรการเปลี่ยนแปลง เกณฑ์ของการที่จะต้องจบ การจากเลิกลาหย่าร้าง ความพลัดพรากการสูญเสีย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเจ็บไข้ไม่สบาย ทรัพย์สินมรดกพินัยกรรมนะคะ การเดินทางไกล อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะว่าเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ถือว่ามีความเปราะบางค่ะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหน จะเน้นเฉพาะกับที่คุณนะคะ มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตเป็นหลัก คนโสดก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง คนมีคู่ครองคนรักก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง บางครั้งนะคะ การจบการจากก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องเสียหายเสมอไป ยิ่งดาวเจ้าของภพเรือนเป็นเกษตรด้วยแล้วนะคะ ย่อมที่จะต้องมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่างแฝงอยู่สำหรับบางคนนะคะ ก็เหมือนเป็นการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยซ้ำค่ะ จุดเด่นของภพเรือนนี้นะคะ ก็คือการที่จะได้อะไรจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหรือว่าต้องสูญเสีย เช่นว่าได้ทรัพย์สินมรดกแต่ก็ต้องแลกมากับการผิดใจกันกับพี่ๆน้องๆบางคน หรือว่าต้องสูญเสียคนอันเป็นที่รักไป บางคนคุณมีคู่ความมีคู่กรณี คุณชนะคดีก็จริงได้ค่าเสียหายได้ค่าเลี้ยงดู แต่ก็อาจจะต้องแลกมากับการเสียความรู้สึก หรือว่าการได้กลับมารักตัวเองอีกครั้งนะคะ แต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียความรักที่ไม่คู่ควร หรือว่าหมดวาสนาต่อกัน บางคนตัดสินใจออกจากงานที่กดดัน เพื่อแลกกับความสบายใจแล้วก็สุขภาพจิตของตัวเอง หรือว่าได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานก็ได้ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เราคงไม่สามารถยกตัวอย่างให้ตรงกับทุกคนได้หรอกค่ะ คุณลองเอาหลักเกณฑ์นี้นะคะ ไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดู ตรงนี้นะคะ มันอยู่ที่มุมมองล้วนๆเลยค่ะว่า ใครจะให้น้ำหนักไปในด้านที่คุณได้หรือว่าคุณเสียมากกว่ากัน เพราะว่าความหมายของภพเรือนนี้เขาเป็นลักษณะนี้ การได้มาจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกับบางอย่างเสมอ หรือว่าถ้าคุณเจ็บป่วยนะคะ ก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่ง อีกทั้งนะคะ ยังคงมีผลกับการโยกย้ายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การได้ย้ายถิ่นฐาน สำหรับบางคนคุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานด้วยก็ได้ สำหรับภพเรือนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะบังคับให้คุณจะต้องจบแล้วก็ต้องเปลี่ยนค่ะ เป็นสิ่งที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยาก อีกทั้งนะคะ คุณสามารถที่จะรื้อฟื้นวิชาความรู้ความสามารถเก่าๆค่ะ หรือว่าเป็นอาชีพในอดีต ที่อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดนะคะทำให้มันทันยุคทันสมัย กลับมาเป็นลาภผลให้คุณใหม่ได้ด้วยเช่นกัน เป็นลาภผลที่ได้มาจากสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วในอดีต ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณสามารถนะคะประคับประคองคู่ของคุณให้ผ่านภพมรณะไปได้ ก็ถือว่าผ่านช่วงเปราะบางไปได้อีกหนึ่งจังหวะค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ มันก็จะมีเข้ามาเป็นบททดสอบให้กับคู่ของคุณได้เป็นระยะระยะ ตรงนี้นะคะ คุณจะสังเกตเห็นได้แล้วนะคะว่า ชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกค่ะ ไอ้ที่ว่าเคยรักเคยเป็นคนที่ใช่ พอมาถึงวันหนึ่งก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของสัจธรรมนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าที่ทุกวันนี้ยังเป็นทุกข์กันอยู่ ก็เพราะว่ามันยากที่จะทำใจยอมรับนี่แหละค่ะ และการที่จะปล่อยวาง การที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลา ทุกลัคนาราศีนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณก็จะต้องผ่านบททดสอบนี้เหมือนกันหมดทุกคน และไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบไหน ก็จะมีทั้งคนที่สมหวังและคนที่ผิดหวัง ชีวิตคนเราต้องขับเคลื่อนแล้วก็ไปต่อค่ะ ก็แค่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้รู้จักคนใหม่ๆกัน สำหรับภพเรือนนี้นะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องไปถึงคนโสด นั่นก็คือมีโอกาสที่จะได้ศึกษาดูใจกับชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นรักทางไกล หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งผ่านการเลิกราหย่าร้างมา อีกทั้งนะคะ เกณฑ์ของการที่จะได้ลาภผลที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ยิ่งถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับการขายประกันชีวิตนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีรายได้ที่ดีมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากกว่าปกติ หรือว่าได้เงินประกันชีวิตครบกำหนดคืน ถ้ามีเรื่องของการหย่าร้างนะคะ คุณก็จะได้ค่าเลี้ยงดู หรือว่าในอดีตนะคะ ถ้าคุณทำอะไรร่วมกับใคร แล้วเกิดความไม่สบายใจ เช่นว่าเป็นคู่ค้าคู่สัญญา ซึ่งตอนนี้สัญญาอาจจะใกล้หมดแล้วก็ได้ค่ะ คุณเป็นอิสระ สามารถที่จะมีคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ก็ได้ เช่นว่าถ้าเป็นศิลปินดารานะคะ ตรงนี้จะเห็นภาพชัดเจน การเปลี่ยนสังกัด เปลี่ยนผู้จัดการ เปลี่ยนคนดูแล หรือว่าถ้าใครนะคะที่แอบส่งใบสมัครไปทำงานที่อื่น อาจจะถูกเรียกตัวได้นะคะ การทำงานวิธีการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปโดยปริยาย ตรงจุดนี้นะคะ มีความเชื่อมโยงไปถึงภพสหัชชะที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีด้วยเช่นกัน คุณมีโอกาสที่จะได้ทำเอกสารข้อตกลงที่มีความสำคัญสำคัญค่ะ ตรงนี้เชื่อมโยงไปถึงสัญญาจ้างงานด้วยก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่ เดี๋ยวมันจะมีความคืบหน้าเข้ามาให้คุณเห็น สายงานที่เกี่ยวกับการขนส่งนะคะ การคมนาคม ผู้ประกาศข่าว สื่อโฆษณา นักเขียน ตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณนะคะมีเรื่องที่จะต้องติดตามวิ่งเต้นก็เหมาะที่จะจัดการในช่วงเวลานี้ อีกทั้งนะคะ สายงานที่คุณจะต้องใช้ภาษาที่สอง ต้องติดต่อกับต่างประเทศ ถ้าทำการค้าการขายนะคะ ที่อยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวจะมีการขับเคลื่อนที่ดีค่ะ ดีกว่าการค้าการขายทั่วไป อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาศึกษาทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม คุณสนใจเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายก็ได้ ไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคย สำหรับคนที่อยู่ในช่วงทดลองงานนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้คุณยิ่งต้องทำผลงานให้ออกมาให้ดีค่ะ ถ้าคุณดูแล้วนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโต ณ จุดที่คุณอยู่ในจังหวะนี้ แต่ถ้าคุณดูแล้วยังไม่มีทิศทางที่จะส่งเสริมหรือทำให้คุณมีความก้าวหน้าได้เลย ก็อย่าไปเสียเวลานะคะ ควรที่จะมีแผนหนึ่งแผนสองเผื่อไว้ แล้วก็แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะคะ มาพัฒนาตัวเองกัน เพื่อที่ว่าคุณจะได้มีช่องทางแล้วก็มีทางเลือกได้มากขึ้นค่ะ และสำหรับคนที่ว่างงานรองานอยู่นะคะ คุณส่งใบสมัครไปทิ้งไว้นานแล้ว หลังวันที่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ช่วงที่ดาวประจำราศีของคุณเป็นเกษตรอยู่ในภพกัมมะ มีโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นนะคะ ที่คุณจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะถ้าเป็นสายงานอาชีพที่เราบอกไปก็จะมีโอกาสมากเป็นพิเศษ เพราะว่าหนึ่งปีนะคะ มีครั้งเดียวสำหรับความเป็นเกษตรที่อยู่ในตำแหน่งนี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ มันสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ จากตัวคุณด้วยส่วนหนึ่ง จากปัจจัยภายนอกด้วยอีกส่วนหนึ่ง มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านทุกอย่างไปได้เองนั่นแหละค่ะ ขอแค่ให้มีกำลังใจที่ดีนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไป เก็บไว้แค่เป็นความทรงจำแล้วก็บทเรียนเอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ในอนาคต และก่อนที่เราจะจบกันเราขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า จะมีอยู่เหตุผลเดียวเท่านั้นที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวดวงนี้ ก็คือถ้าทักษาจรของใคร ดาวอังคารเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และสุดท้ายนะคะที่เราจะเพิ่มเติมเป็นข้อคิดดีๆสำหรับคลิปนี้กัน ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราคงปฏิเสธกันไม่ได้ค่ะ ว่าทุกสังคมนะคะก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ทุกลัคนาราศีก็จะมีทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายกระทำและถูกกระทำ ทุกอย่างของการตีความและข้อเสนอแนะของเรานะคะ มันจะใช้ได้กับสิ่งที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ต่อให้การยึดมั่นความดีของพวกคุณจะไม่มีคนเห็นไม่มีคนรับรู้ก็ตาม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเองค่ะ จะให้ผลช้าหรือเร็วอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการที่เราไม่เบียดเบียนทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ก็เหมือนเป็นการรักษาศีลไปในตัว นั่นก็คือการไม่สร้างอริศัตรูหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ส่วนอะไรนะคะที่มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วในอดีต เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ เราก็แค่ต้องทำใจยอมรับค่ะ ไปพร้อมๆกับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ